ไอ้อ้ำบนหัวมึงลอยมาแล้วไอ้อ้ำ
ไอ้กูหลบกูหลบไอ้โซ่กูหักซ้าย
อ้า
เอ้าเอา
อ้าวยังตายห่า
ไอ้เหี้ยลูกทีมเวียงกูวะ
กูแทงอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
กูแทงมันกูแทง
มึงเห็นกูไอ้สู้ไอ้
เรือชื่อว่า
ไป
ขึ้นเรือ
เกินกราฟและผองเพื่อน ซุ่มเดี๋ยวต้นหนเรือขึ้นไปเอาสไนขึ้นไปส่องดิ
มันขึ้นได้แค่ไหน
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
เอ้ย
ไอ้กูตกเรือไปแล้วกูตกเรือไปแล้ว เฮ้ยมันโดนดึงแล้วมันโดนตะขอ
เฮ้ยเฮ้ย
เรือมัน
ดึงแล้วเพื่อน
เรือเรามันดึงเรือเรากัปตันทำยังไงดีครับ
มันจะยิงกูเพื่อนมันจะยิงกูช่วยด้วย
ครับแปดสิบวิ ไอ้เหี้ยโซ่ไอ้เหี้ยโซ่
ตาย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 
อ้า
ไอ้เหี้ยกัปตันไอ้ควาย เหี้ย ไอ้เหี้ยเสียเลือดตายเสียเลือด ไอ้เหี้ยกัปตันที่เป็นกระบอกเมื่อวาน
กัปตันให้กูถือ
กูไม่รู้กูกูออกเรือเลย
ไอ้ใครเขาตามแป๊บนึงกัปตันมีคนที่กำลังขึ้นเรือ
กูเรียนออกเรือเลย
เอาเรื่องในปืน
เจ็บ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 ปาระเบิดปาระเบิดเดี๋ยวกูปาระเบิดปาระเบิดไปแล้วไฟในโฮ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
อีกลูกอีกลูกไฟในโฮ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อีกลูกอีกลูกไฟในโฮ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาถึงแล้ว
ตายตายตายมันตายตายหนึ่ง
มันมาแล้วส้มมาแล้วด้านหลัง
ไหนอยู่ไหน
หลังกูด้านหลังกู
เอาไอ้ก้าว
ไม่ใช่กูไม่
อ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราเรามี
กล้ามันวิก้า
G สี่ตัวเกินกราฟกับแก๊ปแก๊ปไอ้แถมนี่ไงมี V กับ W คู่กัน double V แล้วก็มี A A ไอ้เหี้ยสุดยอด
Who are the captain?
You you
I am captain. I am captain.
เยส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 
Okay, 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 okay. Hey, Cap.
Cap?
You can spout the ship.
Yes. Fire ship.
ใครกัปตันวะไอ้เหี้ย
Fire.
Summary, you are the captain.
กูเป็นกัปตันที่ไหวเหี้ย
เอ้าเหี้ยมึงกด อี เอส ซี เลยให้มันดิ มึง หลอนเหี้ยแล้ว มึงมึงกดอี
แล้วเปลี่ยนไงอะ
เอส ซีแล้วก็รีไซน์กับไอ้นั่นให้มันอ่ะเนี่ยมึงชี้ที่มันแล้วก็รีไซน์อ่ะเดินเดินไปหามัน
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เอาแล้วมึงไอ้ไอ้ไอ้กล้ากล้าให้มันดิกล้าให้มันดิ
เอ้ากูเป็นกูเป็น กดอีกทีกูอีกที
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ไอ้ส้มอีกทีกดอีกที เอ
อ่า now you are captain bro.
๋
Out the ship right now.
Yeah, yeah.
We need to move.
Yeah, let's go bro, let's go.
Let's go. Let's go.
Go go go. Let's go กัปตัน bro.
Ah.
ไอ้เหี้ยมันไม่เคยเป็นนี่หว่ามันไม่รู้
มันไม่เคย ไอ้เหี้ยมึงดูเวลมันเดี๋ยวมันเวลสูง Turn left กัปตัน turn left
เก้า Oh enemy enemy
turn left จะชนเกาะแล้วกับ
enemy bro.
เรือมันเทียบท่าเรือมันเทียบฝั่งเรือมันเทียบฝั่ง
เฮ้ยมันมันแกร็บมันแกร็บ
พี่กราบพี่กราบพี่กราบ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยซ้ายขวาเลยไอ้สัตว์
ยิง
อ้าวเฮ้ย
Make it, boys. Who are you?
กัปตันมึงทำอะไรกัปตัน
ไอ้แค่กัปตันมันชื่อบ๊อบ
กูกำลัง
กัปตันเราชื่ออ้ำไอ้เฮียสู้กันดิสู้ได้อ้ำมาก่อนบ๊อบไอ้เฮียเอมาก่อนบีเว้ย
เตรียมตัวในกาบซ้ายเรากำลังจะโจมตีมันทางด้านกาบซ้าย
ไม่ได้จะใกล้ ใครยิงวะ
กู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 
ยิงทำเฮียอะไรอะ
เตรียมตัว
เฮ้ยซ้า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 ย
ไอ้โซ่ยิงให้โดน
เย้
สั่งยิงสั่งยิง
กูโดนยิง
กูยิงคืนอ้าว อ่ะ
กัปตันตาย
เหลือมึงคนเดียวแล้วก็ไอ้โซ่โดนไปจ้วจ้วไป
อ้า
เฮ้ยมันแขนจัดเลย ลั่นหัว
ไอ้เหี้ยกัปตันนี่เหี้ยนี่ตายเร็วสุดเลย
อ่ะ